ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการทำถนนนะครับ
น่าจะสิ่งก่อสร้างหรือตึกหรือสะพานหรือถนนเกี่ยวกับ การซ่อมแซมอะไรประมาณนี้ค่ะ
สร้างอาคาร สร้างบ้าน รับเขียนแบบ
จริงๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ วิศวกรรมโยธาเป็นได้มากกว่าที่คุณคิด เราไปชมกันเลยค่ะ ช่างออกแบบโครงสร้าง ตึก อาคาร ช่างสำรวจพื้นที่ปลูกสร้าง ผู้รับเหมาก่อสร้าง วันนี้ดิฉันจะพามาทำความรู้จักกับสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธา ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กันค่ะ สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธา Civil Engineering Technology เป็นหลักสูตรที่เปิดสอนสำหรับปริญญาตรี 4 ปี โดยวุฒิการศึกษาที่รับเข้าคือม.6 สายวิทย์และสายศิลป์ ปวช และ ปวส ทำการเรียนตลอดหลักสูตรทั้งสิ้นไม่น้อยกว่า 136 หน่วยกิต ทำการสอนโดยคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ และเน้นให้การศึกษาเก่งในด้านทฤษฎีและปฏิบัติ โดยมีห้องการปฏิบัติการที่มีเครื่องมือครบถ้วน และอุปกรณ์ที่ทันสมัย นอกจากการเรียนการสอนแล้วเรายังมีกิจกรรมปีใหม่สาขา กิจกรรมต้อนรับน้องใหม่ กิจกรรมเลี้ยงส่งรุ่นพี่ กิจกรรมแข่งขันกีฬาร่วมใจเพื่อให้นักศึกษามีความสุข พัฒนา EQ และ IQ ไปพร้อมกัน กิจกรรมวิศวกรอาสา นายช่างอาสา โครงการประสานใจต้านอัคคีภัย 90 โรงเรียน โครงการเตรียมความพร้อมเพื่อขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ระดับภาคีวิศวกรพิเศษ สามัญวิศวกร สาขาวิศวกรรมโยธา งานวิศวกรรมแห่งชาติ งานบ้านและสวนแฟร์ งานสถาปนิก งานนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ และอื่นๆ อีกมากมาย อุปกรณ์เครื่องมือครบครันเพื่อพร้อมก้าวเข้าสู่โลกเทคโนโลยีและโลกแห่งการทำงานจริง แนวทางในการประกอบอาชีพหลังสำเร็จการศึกษา รับราชการ ทางหลวง องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล บริษัทเอกชน งานก่อสร้างงานอาคารถนนรถไฟฟ้า ผู้ควบคุมงาน เขียนแบบประมาณราคา เปิดกิจการด้วยตนเอง ผู้รับเหมา งานเขียนแบบ งานประมาณราคา ผู้ควบคุมงานก่อสร้าง อาจารย์สุชิรานวลกำแหง ดร.อเนกพงษ์ธรรมาธิวัฒน์ อาจารย์เดชาด้วงมาก อาจารย์สุธิราเบญจานุกรม อาจารย์ณัฐพลภู่ระหงษ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิบโท ดร.พิสุทธิ์บัวเปรม สนใจสามารถติดต่อได้ที่ มาเป็นส่วนหนึ่งกับสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธาด้วยกันสิคะ